เอาอุ้ยนี่ค่ะ คนไทยเราต้องมีน้ำใจครับแลกเปลี่ยน Gracias.
Gracias por
Y más una pato sí.
Más nosotros hay mucho.
อันนี้หมูที่ทำมาเองที่บ้านนะคะ ย่างอยู่นี่ ฮะ นี่ค่ะ ต้องพริกนะคะ ไปเอาไปหอมป๊าป๊าไป เอไปกินข้าวไปไอ้วิกเตอร์ วิกเตอร์ tiene hambre. พริกนะคะ ไก่อุ้ยเป็นตะแสบค่ะ ค่ะ นี่ การหมักไก่ของเราก็ต้องมาเอารากผักชีนะคะ รากผักชีค่ะ หาต้นที่มันใกล้ออกดอกดีกว่า เพราะว่าเรามีเมล็ดเยอะแล้วอะต้นนี้เนาะ อันนี้มันก็หอมนะคะ ตรงไอ้ลำต้นนี่หอมเหมือนกัน หอมตั้งแต่รากยันลำต้น ใบเกเอาไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ค่ะเราไปหมักไก่นะคะ นี่ค่ะรากใหญ่นะคะ นี่ค่ะ พี่น้องมาดูเด้อ นี่ นี่เศษไม้ตัดเอากลบหน้าดิน นี่มีแต่ปุ๋ยเน้นๆนะคะนี่ ปรับดินนะคะ จากหินภูเขาไฟกลายเป็นดินเหมือนเมืองไทยได้ค่ะ ถ้าใส่ใจ <laughs> เอาแค่สองเง่าก็พอแล้วค่ะ เนาะเดี๋ยวเอาขึ้นบ้านอันนี้เป็นผักชีลาว ต้องเก็บไปกินกับขนมจีน พรุ่งนี้มีเมนูขนมจีนด้วยนะคะ นี่จะเก็บผักชีลาวไปกินด้วย ค่ะก่อนอื่นนะคะ ล้างไก่
Hola, el impostor.
หมักไก่ก่อนนะคะ นี่ต้องล้าง
No era de ahí.
นี่ค่ะ Pollo นะคะ
No era el impostor.
ต้องเปิดล้าง
No era.
ไก่ห้าตัว
No era la impostor.
ทำดีนะคะนี่ เยอะ
No era la impostor. No era impostor.
พลาสติกเอาไปไอเจาะรูเจาะรูแล้วปลูกผักได้อีกไง ปลูกไอ้นั่นน่ะ
No era impostor.
พวกผักชีพวกแมงลักเอ้ยพวกผักชีอะไรที่รากไม่ลึกอะ
Porque ahora.
ล้างแล้วก็ตากให้มันสะเด็ดน้ำค่ะก่อนอื่นต้องเสียบไก่ก่อนเด้อกว่าจะเสียบห้าตัวมีดเอาไว้ถ้าไม่เสียบมันไม่ค่อยเข้าค่ะเดี๋ยวมันไม่อูมามิ
Puede.
¿Cómo se abre? ¿Cómo se abre algo de I imposter. Actually, mortal, actually, actually, mortal, actually, mortal, actually.
No queremos uva.
นี่ค่ะ จะทำหมักสูตรไก่ย่างวิเชียรอะไรไม่รู้นี่ <laughs> มั่วซั่วอีกแล้ว อันนี้รากไม่ได้ออกดีเด้อค่ะ นี่ นี่ เข้า ต้องใส่พริกไทยด้วยนะ เดี๋ยว สูตรมั่วซั่วถั่วเหลืองนะคะ อันนี้ก็หั่นใส่เด้อ หั่นใส่ก่อน ตัดหากออก ตัดรากด้วยจ้ะ ต้องตัดก่อนนะคะ เทเลยค่ะนี่ สูตรน้ำหนักมือนะคะ ไก่ตั้ง 5-6 ตัว ไปนี่แหละ เผ็ดมากคนก็กิน หัวรกพอดีนะคะนี่กับเกลือ อันนี้เกลือผสมกระเทียมบดค่ะเลยใส่ได้เยอะ ถ้าปกติก็ใส่เกลือ น้ำตาล ป้าขอพูดไม่มีสูตรวะ ไม่มีสูตรนะคะ น้ำตาลสัก 2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะ ไม่อยากเอาหวานมากค่ะ เพราะว่าไก่ 5 โต ซอสหอย ซอสหอยสัก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ใส่เลยนะคะ 14เอาเมื่อขวดพอดีป่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15ป๊าดคือเป็นตาเป็นโรคค่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะ เป็นตาเป็นโรคนะคะ โกโก้กะทิ ใส่หาบลงไปเลยค่ะ ใส่เม็ดกองเลยนะคะ ไก่มันหลาย ป๊าดปั่นแต่ละเทียสิบ่เมื่อยนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนอันนี้ผักซี่เอามาเองจากข้างล่างนะคะรากใหญ่ๆค่ะ เดี๋ยวสิตัดใส่ปั่นน้ำกันนะคะ ปั่นรวมเลยค่ะ ทำการใหญ่ใจต้องกล้า <laughs> คนกินหลายค่ะ ต้องหั่นก่อนนะคะ เอาเด้อนี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ใส่เม็ดกกเลยนะคะ ต้องแบ่งปั่นเด้อนี่มันหล่น นี่ค่ะ ต้องแบ่งปั่นมันหล่น สิเฮ็ด ใช่ล่ะ เราแบ่งไปใช้ระบาด อ๋อปั่นผิด ลืมแบ่งใส่ถ้วยก่อน เดี๋ยว อันนี้เป็นสูตรใหม่ สูตรไก่ใหม่
อือฮึ
ไอ หัวตัดเป็นไงวะ ที่เป็นตรืด
นี่
นี่ค่ะ ใช้หัวนี้นะคะ จุ่ม นี่ เดี๋ยวก็ทยอยใส่รากผักชีด้วย เดี๋ยวทยอยใส่รากผักชี เบิ่งเนี่ยค่ะเปีย มันจะแสบหรือยังเนี่ย มันสิบ่ล้นบ่คะ ต้องตักออกก่อนนะคะ มันจะล้น ก็จะใส่รากผักชีก่อนด้วย เราค่อยเติมทีหลัง มันจะล้น ล้นบ้านล้นเมืองไปเด้อ นี่ค่ะ อันนี้เป็นรากผักชี ไปปั่นด้วยกัน ใส่ลงไปค่ะ สูตร สูตรไก่ย่างวิเชียร สูตร original <laughs> original จากตัวเองเด้อ จนเต็มนะคะ อันนี้ใส่ทั้งคนเอา เครื่องเทศ เครื่องเทศเน้นๆ โอเค เสร็จแล้ว ถอดหัว นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เครื่องเทศเน้นๆ นี่ นี่ แนวปั่นเพิ่น เดี๋ยวจะหมักไก่ให้ดูด้วย เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ ลูกน้องไก่ ขึ้นมาเนาะ นี่ จะหมักให้ดูนะคะนี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสองตัว จักแสบบ่แสบเด้อบาดนี้ ทาไปก่อนนะ ต้องชิมด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยว รสได้อยู่ค่ะ คือ เดี๋ยวขอตัวหมัก นิดนึงค่ะ เราไม่ทำหวานมาก ตีลงไปเลยนะคะ เหยียบเกลือ หมักลงไปนะคะเนี่ย แต่ก่อนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งนะคะ ตอนนี้ก็ไม่เก่งเหมือนเดิมแต่ดีขึ้น <laughs> ตั้งแต่มาอยู่นอกนี่ มัน จำเป็นค่ะ หาซื้อไม่ได้ ถ้าอยากกินก็ต้องทำเอง ถ้าใครทำอาหารไม่เป็นมาอยู่เมืองนอกนี่ซวยเลยนะคะ เสียเงินเยอะ เอาไปกินข้างนอกค่ะ เสียเงินหลาย หลายบาท หลายสตางค์ ถ้าอยากประหยัดช่วยครอบครัวก็ต้องทำเอง ปั๊บ ไปค่ะเดี๋ยวพลิกให้ดูด้วย นี่ค่ะโอ้ยไก่ ให้มันเข้าเนื้อ
คณะหมอลำนี่แม่
มันหนาวคือเดียวแต่ว่า อาจารย์ก็ไม่ได้ก่อน
สวัสดีก่อน
อันนี้อะไรเนี่ยไดเรกไหม
ฮะ
อันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ อันนี้ อะไร
บันทึกวิดีโอ
อันนี้วิดีโอเหรอ
เออ เออ สวยงาม